สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับผมที่ 13 มิถุนายนนั่นเองนะเพื่อนๆ ตอนนี้ GTA V Online นะครับผมได้มีการอัปเดตนะครับผมอัปเดต DLC ใหม่นะครับ เป็นอัปเดตที่ผมตื่นเต้นมากๆนะเพื่อนๆ เพราะว่ารถใหม่นะครับเข้ามาเยอะมากๆนะครับ แล้วไม่ได้เข้ามาแบบทีละอันเหมือนกับDLC ของ d a c นะครับ อันนี้แบบปล่อยมารัวๆเพื่อนๆ โอ้โหโคตรตื่นเต้นอ่ะ มาเดี๋ยวผมมาดูพามาดูรถข้างหลังผมก่อนเลยนะครับผมไป คันนี้นะผมก็น่าจะเป็นปาเจโร่นะครับ อย่างที่เราคิดกันนะเพื่อนๆ เป็นของมิตซูบิชินั่นเองนะเพื่อนๆ เป็นรถใหม่นะครับ คันนี้นะ คันต่อมานะครับผมเป็นเฟอร์รารี่นะครับผม ผมรอคันนี้มาโคตรนานนะ ผมไม่คิดว่าจะมานะคันนี้นะ เป็นอิตาลี GTO Stinger GRTT นั่นเองนะเพื่อนๆ ตื่นเต้นมาก ล้อสวยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นไอ้นี่นะครับผม เวลาเราขี่ไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีสปอยเลอร์ขึ้นมาอัตโนมัตินะเพื่อนๆ เป็นคันที่ผมรอมานานมากคันนี้ ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะเข้านะ เอาตรงๆเลยนะ ผมคิดว่าจะเข้าช้านะ ผมคิดว่าจะปล่อยให้พวกคอนโซลก่อนนะ ตอนที่ PC มันมาแล้วเพื่อนๆ มารีบจัดกันเลยนะเพื่อน ไป ตื่นเต้นมากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านดีเจและก็ร้านซอเทิร์นกันเลยครับผมว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะเพื่อนๆ ไปครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ร้านดีเจนะครับ มันวางขายอยู่ในหน้าแรกนะครับ ก็อตตี้อิตาลี GTO Stinger TT นั่นเองนะครับผม ขายในราคา2.3 ล้าน คุณบ้าไปแล้วนะ ขายแค่2ล้านนะ รถคันใหม่นะโอ้โหสุดยอดครับ ไม่ต้องปลดราคาเลยทั้งนั้นนะ สามารถมากดซื้อได้เลยนะเพื่อนๆ อยู่หน้าแรกเลยนะครับผม คันต่อมาเวอร์ทูก็ยังไม่เอาออกนะผม แล้วก็เพนเทอร์ครับ กลับมาขายอีกแล้วครับผม ขายอยู่ที่ราคา 2,170,000 ครับผม เป็นอยู่ในของ DLC ของ d a c นั่นเองนะเพื่อนๆ กลับมาขายอีกแล้ว แล้วก็บอทเวย์ในสัปดาห์นี้ก็ลดราคาด้วยนะครับผม จาก 900,000 เหลือ 500,000 นะครับผม แล้วก็ปัจจุบันนี้สามารถเอาไปทำแท็กซี่ได้นั่นเองนะเพื่อนๆ แต่คุณต้องมีไลน์เขาก่อนนะครับ คันต่อมาครับผมกลับมาขายอีกแล้วครับผมยอมแมวอีกแล้ว นั่นคือ 300R ราคา 2 ล้าน ใครที่ซื้อไม่ทัน อันนี้คือกลับมาขายรอบที่ 3 แล้วนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมไปซื้อนะครับผม เผื่อมันจะเอาเล่นตุกติกอีกนะเพื่อนๆ ไปครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยใน2ประตูมีอะไรมาใหม่บ้างครับ นอกจากร้านรีเจนะนอกจาก Panther กับ 300R นะครับผม คันอื่นๆเนี่ยก็โดนเตะออกมาอยู่หน้า2ประตูหมดแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น XO นะครับผม หรือว่าพวกSM722 นะครับผม กับโดนเตะมาอยู่หน้า2ประตูแล้วนะครับ ไม่อยู่หน้าแรกแล้วนะเพื่อนๆ พวก LM87 ก็ด้วยนะครับผม คอซิต้านะครับ มาอยู่ใน2ประตูแล้วนะเพื่อนๆ ก็เอาง่ายๆครับ ในสัปดาห์นี้นะ ก็มีรถมาใหม่นะครับผม ประมาณ 6-7 คันได้เลยนะครับ 6-7 คันเลยนะครับผม ก็ลองดูกันหน่อยว่ามีอะไรโดนเตะออกไปบ้างอีกนะครับผม บางทีเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขอกดไล่ราคาดูหน่อย ไล่ราคาถูกมาแพงครับเพราะว่าผมเห็นเนี่ยสังเกตนะบางคันเนี่ยมีรถหายไปนะเพื่อนๆมีรถหายไปนะครับ โอ้โหเพื่อนๆสวยแล้วครับ สวยแล้วเพื่อนๆรถ Lamborghini Gallardo ครับผมหายไปแล้วนะเพื่อนๆ Lamborghini Gallardo หายไปนะครับแล้วก็ชีต้านะครับ ชีต้าก็หายไปนะครับที่มาจากตั้งแต่เปิดเกมเปิดใหม่ๆนะครับหายไปแล้วครับเพื่อนๆอะไรครับเนี่ย แอดเดอร์ไม่หายนะครับชีต้าหายครับผมแล้วก็ เซนโทโนยังอยู่นะ แล้วก็รถที่หายไปอีกคันคือ Lamborghini Gallardo นะครับที่สังเกตเห็นนะครับ มีอะไรอีกไหมอ๋อแล้วก็ C-Type ครับเพื่อนๆ C-Type หายครับ C-Type หายไปแล้วครับเพื่อนๆ C-Type มันอยู่ราคาประมาณ 950,000 นะครับแสดงว่า C-Type ก็หายเหมือนกันนะเพื่อนๆเฮ้ยอะไรเนี่ย
My rent, my car, my cards, but like this is meant to be my.
อะไรอ่ะโอ้โหเพื่อนๆ Audi 9F ก็หายนะเพื่อนๆดูดิ Audi 9F มันราคาประมาณ100,000นะครับ Audi 9F คือหายไปด้วยนะครับ แล้วก็ Porsche ครับเพื่อนๆ Comet ตัวปกติก็หายนะครับเพื่อนๆดูดิ Porsche ตัว100,000ก็หายไปนะครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ในร้านของเบนนี่นะครับแล้วก็อยู่ในร้านของ Legend ที่เป็น2ประตูนะครับลดราคาประมาณ100,000นะครับผมหายไปนะครับ ดูดิเหลือแบนชีเฉยเลยปกติเนี่ยแบนชีต้องอยู่สูงกว่านี้นะครับ กลายเป็นหายไปแล้วนะครับรถ เฮ้ยอะไรเนี่ยรถในสมัยยุคแรกๆนะเพื่อนๆถ้าใครจำได้บ้างก็สามารถเม้นคอมเมนต์บอกไว้นะเพราะว่ามันหายไปนะเพื่อนๆแล้วก็พวก Stinger นะครับของพวก Ferrari อ่ะหายหมดเลยนะครับ Stinger ทั้งตัวเปิดประทุนแล้วก็ไม่เปิดประทุนนะครับแล้วก็ Stinger GT ก็หายไปด้วยนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยรถหายไปเยอะเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามีคันไหนอีกบ้างนะที่หายไปนะเดี๋ยวสงสัยต้องไปนั่งตรวจดูใหม่นะเพื่อนๆว่าอะไรหายไปบ้างนะครับแสดงว่าหายไปพอสมควรนะรถน่าจะหายไปทะลุ5คันนะเพื่อนๆโอเคผมเดี๋ยวผมไปดู4ประตูกันต่อ4ประตูไม่มีรถลดราคานะครับผมไปดูมอเตอร์ไซค์หน่อยครับ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ลดราคานะครับผมเป็น special ก็ไม่ลดราคานะครับไปดูร้านเซาเทิร์นครับ ร้านเซาเทิร์นมีรถมาใหม่ก็คือวากอนครับผมวากอนนั่นเองนะครับวากอนผมขอ <laughs> พูดผิดวากอนมาใหม่ราคา 1,200,000 เหมือนบอทเวนะเหมือนบอทเวนะแต่ไม่ใช่บอทเวนะเพื่อนๆแล้วก็มาเป็นมิตซูบิชินั่นเองนะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห โคตรสวยนะครับราคา1.4 ล้านครับผมรถมาใหม่นะแล้วก็ลาเทลนะครับผมราคา1.8 ล้านมาใหม่นะครับ คันนี้ผมคิดไว้แล้วว่าจะเข้านะคันนี้เพราะผมเห็นใน DLC นะครับในรูปนะครับแล้วก็ วอตอน L35 นะครับผมราคา1,600,000นะครับก็มาขายใหม่นะครับเป็นรถมาใหม่นะ4คันบวกอันนั้นนะครับลองกลับไปดูหน่อยครับ4คัน5คัน6คัน7คันนะครับมีประมาณ7คันที่เอากลับมาขายนะครับแต่รถที่มาใหม่จริงๆประมาณ5คันนะเพื่อนๆ5คันเลยอ่ะบ้าไปแล้วแล้วก็ยูโดล่านะครับกลับมาขายใหม่นะครับใครที่อยากได้ลายแท็กซี่ก็อย่าลืมไปทำภารกิจของเขาด้วยนะครับ แล้วก็รถที่กลับมาขายใหม่ก็คือเนี่ยครับผมฮอลลิงเอเวอรอนนะครับผมหรือว่ากระบะซิ่งนั่นแหละนะครับ กระบะซิ่งกลับมาขายนะครับผมราคา1,300,000นะครับต้องไปปลดราคาเดี๋ยว ต้องไปปลดราคาก่อนนะถึงจะได้1,300,000นะครับ แล้วก็ เลลี่นะครับผมคันนี้นะที่เป็นมินิคูเปอร์4ประตูนะครับก็กลับมาขายเช่นกันนะเพื่อนผมก็แนะนำให้ไปซื้อนะเพราะว่าเป็นรถที่สวยนะครับแต่คือคุณภาพนี่แย่มาก <laughs> ราคา1,800,000นะครับผมก็กลับมาขายเช่นกันนะไม่รู้ว่าจะเอาออกไหมนะเพื่อนๆอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็รถที่เหลือนะครับผมไม่แน่ใจว่าร้านเซาเทิร์นเอาออกด้วยไหมเพื่อนๆ โห อะไรเนี่ยเอาออกเฉยนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาออกอันนี้ผมโคตรไม่พอใจครับที่เอารถออกนะโอ้โหผมเป็นคนที่ชอบมากๆนะพวกรถเก่าๆของเกมนะครับผมที่มีตั้งแต่เริ่มนะ หุ้ยรถหายไปนะครับผมสังเกตได้ครับรถหายไปพอสมควรนะครับเนี่ยร้านลักซูรี่เหลือแค่เนี้ย รถมันหายไปนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่ารถอะไรหายไปบ้างนะครับต้องใส่ตอนต้องไปตรวจเช็คหน่อยครับว่าอะไรหายไปบ้างนะครับเพราะว่ารถเนี่ยสังเกตได้เลยว่ารถหายไปพอสมควรด้วยครับร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยหายไปเพียบเลยนะ เฮ้ยอ๋อพวกเวป้าครับเพื่อนๆเวป้าหายครับ เวป้าหาย แล้วก็พวก แซนเชสก็หายครับเพื่อนๆแซนเชสหายครับบาติ801 RR ก็หายครับเพื่อนๆอะไรอ่ะ เฮ้ย รถหายไปเยอะเกิน โอ้โหมาดูมอไซค์ดิเพื่อนๆดูมอไซค์ดิเหลือแค่ในเว็บเหลือ10คันอ่ะจากประมาณ20อ่ะ20ประมาณ25คันได้อ่ะ หายไปประมาณ10กว่าคันอ่ะ บ้าไปแล้ว อะไรเนี่ยผมโคตรไม่ชอบเลยนะรถมาใหม่ผมก็ดีใจนะแต่ว่าอันนี้คุณเอารถออกเกินไปนะผมว่า เฮ้ยรถหายไปเลยอ่ะโอ้โหโคตรไม่ชอบเลยอ่ะรถที่เป็นของเชเวอร์ที่เหมือนแบบรูปทรงของอันเนี้ยเพื่อนๆก็หายไปด้วยนะแต่เพื่อนๆสังเกตนะหายไปเลยนะครับแซนเชสอะไอมอเตอร์คอร์สอะทั้งสองเวอร์ชันก็หายไปด้วยนะโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหรถหายไปเยอะเกิน ไอพวก PCX อะไรนี่ก็หายไปหมดเลยนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โหไอ PCX อยู่นี่นะแต่ว่าคือเวอร์ชันอื่นอะเวอร์ชันที่แบบติดเทอร์โบไม่ได้อะไรก็หายหมดเลยนะครับดูดิร้านรีเจนรถยังหายอะ ฮากุโชตัวปกติก็หายเพื่อนๆดูดิเหลือฮากุโชแดกอย่างเดียวนะครับฮากุโชธรรมดาก็หายนะครับ อะไรวะเนี่ย รถหายไปเยอะนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในร้านของ LX Kami กันต่อนะว่ามีอะไรกันบ้างหรือว่าดูในร้านของซีเมียนด้วยนะครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในร้านของพี่เหม่งซีเมียนแล้วนะครับผมรถที่ข้างหน้าผมนี้ก็จะเป็นรถที่มาใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆส่วนใหญ่จะเป็นรถมาใหม่นะครับผม อุ้ย รถคันนี้ก็มาใหม่นะเพื่อนๆ เฮ้ย XL นะครับแล้วก็เป็นลายแบบมันนี่ด้วยนะน่าจะเป็นลายใหม่ด้วยนะเพื่อนๆผมแนะนำให้มาซื้อนะคันนี้นะแสดงว่าผมดูไม่ละเอียดนะครับจริงๆคันนี้ก็มาใหม่นะเพื่อนๆเฮ้ยลายมันนี่อ่ะคันนี้นะผมก็เป็นบอทเวย์นะครับรถที่ลดราคาอยู่นะครับไม่ใช่รถใหม่นะแต่เป็นรถที่ลดราคาอยู่นะผมแนะนำให้มาซื้อนะสวยมากเลยนะครับคันนี้นะครับผมก็เป็น วากอนนั่นเองที่ผมบอกนะครับก็เป็นมาใหม่เหมือนกันนะครับข้างๆจะเป็นลายไม้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนบอทเวย์เลยนะครับผมเหมือนพวกคาริแลกนะโอเคครับผมมาคันต่อไปนะครับก็เป็นรถใหม่เหมือนกันนะ โอ้โหคันพวกเนี้ยผมบอกตรงๆผมยังไม่เคยขี่นะเพราะว่ามันเป็นรถใหม่ไงเพื่อนๆบุกก็เลยไม่รู้นะว่าอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไว้เราจะไปทำคลิปลองขี่กันนะครับผม ตื่นเต้นมากเลยอะแต่คันนี้บอดเวย์ผมเคยขี่นะครับก็จะบอกว่ามันก็เป็นรถที่เอาตรงก็ดีแท็กซี่ปกติแค่นั้นเองครับเพื่อนๆแล้วก็รูปทรงสวยนะครับแล้วก็เป็นรถที่พี่ดอมใช้ใน Fast 8ด้วยนะถ้าไปแต่งนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูใน LX กันต่อคามิกันต่อเลยครับผมไปแบบไวๆเลยนะเพื่อนๆจะได้ดูให้หมดเลยนะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมไปครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน LX คามิแล้วนะผมเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมกำลังเดินมาที่จุดให้ลองรถนั่นเองนะเพื่อนๆก็เป็นรถนะครับผมเวเลอร์นั่นเองนะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าคันนี้เอาออกไปยังนะเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าน่าจะเอาออกไปแล้วเพราะผมไม่เห็นนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะผมแล้วก็ผมก็แนะนำนะผมคันต่อมาครับผมเป็น GP1 นะผมเป็นรถที่ขับดีเสียงท่อลั่นๆเลยนะผมหรือว่าเป็น McLaren F1 นั่นเองนะเพื่อนๆโอ้โคตรเท่นะครับผมคันต่อมาครับผมเป็นDominator GTX นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถที่ขับมันใช้ได้ล้อไม่ค่อยฟรีนะครับผม ก็เป็นรถคันอีกหนึ่งคันที่เจ๋งมากๆนะครับของDominator นั่นเองนะเพื่อนๆไฟท้ายก็โคตรสวยนะครับแต่งก็สวยนะเพื่อนๆลองมาลองขับดูว่าขับดีแค่ไหนนะเป็น muscle car นะครับผมที่ล้อไม่ค่อยฟรีนะครับผมเป็นพวกเป็น muscle car ตัวใหม่ๆล้อไม่ค่อยฟรีหรอกเพื่อนๆ แล้วก็แต่งสวยนะครับผมก็ทั้ง3คันก็เป็นรถที่ผมชอบอยู่แล้วนะผมแนะนำว่าคุณลองมาลองขับดูก่อนนะครับแล้วก็รถที่สามารถ test ได้ในสัปดาห์นี้ผมก็เป็นLunar ZZ8 นั่นเองนะเพื่อนๆคันนี้ก็เป็นคันที่ผมไม่ค่อยขับนะเพราะว่ามันขับไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆคือเป็นรถที่รูปทรงแบบมันดูแบบยังไงไม่รู้นะผมไม่ค่อยชอบนะครับผมโอเคผมมาทำไงถึงจะได้นะ คุณต้องเล่นให้ top 1นะผม3วันนะครับของ Street Race Series Race นะครับผมให้ได้อันดับ1นะครับ3วันนะเพื่อนๆคุณก็จะได้รถนี้นะครับแล้วก็มากดรับรถตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆแบบกดตัว M มาแล้วก็เลือกอันแรกนะผมเลือกอันที่3แล้วก็กดอันสุดท้ายเพื่อรับรถได้เลยนะครับผมโอเคครับผมในสัปดาห์นี้ผมค่อนข้างผิดหวังนะเดี๋ยวเราพาไปดูธุรกิจกันต่อนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับและมีอะไรลดราคากันบ้างนะครับผมไปผมดู clubhouse กันก่อนเลย clubhouse ไม่ลดราคานะครับผมบังเกอร์ครับบังเกอร์ก็ ไม่ลดราคานะครับผม ไม่ลดราคานะครับ ปึ๊บ hangar ครับ hangar ก็ไม่ลดราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใครซื้อไว้ก็เยี่ยมไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องซื้อนะเพราะว่าสำหรับภารกิจใหม่นั่นเองนะครับผมในขับก็ไม่ลดราคานะครับผม Facility ไม่ลดราคาครับ Arcade ก็ไม่ลดนะครับผม Auto Shop ครับผม Auto Shop ก็ไม่ลดนะครับผมในสัปดาห์นี้ก็ไม่มี ธุรกิจลดราคานะครับผม Resty A ครับผม ก็ไม่มีอะไรลดราคาครับผมแล้วก็ ตึกนะครับตึกมีการอัปเดตใหม่นะครับตึก50ชั้นนะผมแนะนำให้ไปซื้อนะเพราะปัจจุบันนี้เขาไม่ได้รวม50ชั้นแล้วนะครับเขาแยกเป็นชั้นๆให้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆDestiny A ครับผมตึก CEO ไม่ลดนะครับตึก Agency ก็ไม่ลดนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปดู Watch Stock กันหน่อย โอ้โหเครื่องบินใหม่มาแล้ว F160 ไลจูนะครับราคา5ล้านนะครับอยากปลดล็อกก็ประมาณถ้าใครไม่ปลดล็อกก็ประมาณ6ล้าน8นะครับผมแล้วก็สตรีมเมอร์216นะครับผมมาใหม่ราคา2ล้าน2นะเพื่อนๆเฮ้ยเครื่องบินมาใหม่2ลำครับ โคตรเจ๋งอะแต่ผมคิดว่าคันนี้น่าจะประมาณ10ล้านนะเอาจริงๆนะผมเดาว่าประมาณ10ล้านเลยนะครับผมดูได้กดหน่อยว่ามีอะไรลดราคากันไหม ผมจะเลือกอันที่แพงสุดนะครับเฮ้ยเลเซอร์ยังแพงกว่าอีกครับเพื่อนๆคันนี้นี่คือสู้เลเซอร์ไม่ได้นะครับแต่ถ้าราคาเต็มคือแพงกว่านะครับน่าจะเป็นไอ้สิ่งที่เขาเรียกร้องกันนะ F3 55 หรือเปล่านะ F35 หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องบินนะครับ อยากปลดล็อกคุณต้องไปเล่นภารกิจนะครับผม ของเขานั่นเองนะเพื่อนๆ ก็จะสามารถซื้อในราคาถูกได้นะครับผม คันนี้ผมสามารถซื้อราคาได้เลยนะครับ ประมาณ2 ล้าน 2นั่นเองนะเพื่อนๆโคตรเจ๋งอะเดี๋ยวน่าจะได้รีวิวเครื่องบินกันก็นี่แหละฮะสัปดาห์นี้แหละฮะโคตรเจ๋งอะเครื่องบินมาใหม่ด้วยนะครับผม เฮ้ยคันนี้มาใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม คือคันไหนมาใหม่น่าจะมาแค่2คันนะเพื่อนๆแล้วก็ดูสักหน่อยว่าร้านซอเทิร์น รถในวอลสต็อกก็มีโมโลทอคนะครับลดราคานะครับจาก3.6 ล้านนะครับเหลือ2 ล้าน 5นะครับสำหรับคนที่ปลดราคาแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับผมร้านไม่รู้ว่าร้านวอลสต็อกมีการเอาออกบ้างไหมนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูไปร้านเบนนี่กันต่อนะครับว่ามีรถนำออกบ้างไหมนะครับผม อ้าวเพื่อนๆ โคเมตหายครับ โคเมตหายครับเพื่อนๆโคเมตเรโทรก็หายไปด้วยนะถ้าใครยังไม่ได้แต่งไว้นี่คือซวยโคตรเลยครับของโคเมตธรรมดากับโคเมตเรโทรหายไปนะเพื่อนๆไม่สามารถอัพเบนนี่ได้หรือเปล่าเนี่ยมันหายไปนะเพื่อนๆโคเมตเรโทรดูดิ หายไปทั้งโคเมตธรรมดาแล้วก็โคเมตเรโทรเลยนะอะไรของครับเนี่ยผมโคตรชอบคันนี้เลยนะ เดี๋ยวดูดิอีกดีว่าอย่างอื่นหายไปไหม ผมจำได้แค่โคเมตนะครับเพราะผมเป็นรถที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผม เฮ้ยหายจริงครับไม่ได้ล้อเล่นครับหายจริงครับปกติเนี่ยมันจะอยู่พอกลางๆนะอยู่กลางๆนะเพื่อนๆเฮ้ยหายครับ เว็บอื่นแบบมีของหายบ้างไหมอ่ะมีฮาวอล์กนะครับลดราคาอยู่นะไอเครื่องบินที่ขับคนเดียวเพื่อนลดราคาจาก1.7 ล้านเหลือ1.2 ล้านผมบอกเลยเป็นเครื่องบินที่โคตรเร็วเอ้ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่โคตรเร็วมากนะครับ <laughs> อย่างอื่นก็ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ใช่สายเครื่องบินด้วยนะ อะไรวะเนี่ยรถของหายเต็มไปหมดอะเพื่อนๆ โอเคผมจะชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อๆไปในสัปดาห์นี้ผมว่ามันมีเดือดกว่านี้แน่นอนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอะไรจะหายไปอีกบ้างไหมครับโอเคผมเจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับคนที่ติดตามสำหรับการอัปเดตนะครับผมโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม